เอาสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีหมูหันครับ
เป็นในมือนี่พ่อคือได้ควายงามมาในพ่อมือนี่
พ่อได้ควายงามมาเพราะว่าพี่น้องบ้านเฮานั่นผู้ควายขี้ไล่ๆเลยเพิ่นก็บ่อยากซื้อนะหมูหัน
แม่นวะครับ
เออพ่อก็เลยจำเป็น
ครับ
เออก็เลยโทรไปหาลูกผู้อยู่แดนไกลน่ะมื้อนั้นมันเป็นวันแม่
ครับ
เออเขาบันนั้นผู้อยู่แดนไกลฝากมาให้ของขวัญแม่นั่นตั้งว่าแสนหนึ่ง
ครับ
เออผู้อยู่เกาหลีแม่ลูกสาวใหญ่
เอาลูกสาวไง
เออฝากมาให้แม่เย็นแสนหนึ่งพ่อก็เลยอ่อนวอน
ครับ
พ่อก็เลยว่าโอ้ยพ่อนี่ก็คนตำนี่ก็คือถ้าคนแดนไกลบ่ได้แต่น้อแต่ดอก
ครับ
เอออยากได้น้ำคนแดนไกลได้แต่ดอกของขวัญนั่นลูกเลยฝากเงินมาให้แสนหา
ครับ
เออ
วันนี้ลูกได้แสนแสนหา
ผู้เออ เออแสนหาวันนี้พ่อก็มีเงินอยู่ไอ้นี่ล่ะพ่อมีเงินอยู่ไอ้หมื่นเจ็ด
เป็นแสนหาบวกหมื่นเจ็ดเป็นอะไรเป็นหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาท
เออ เออ เออนั่นล่ะพอเลยตุบจนเหมือนกระเป๋านี่บ่ยังจักบาทนี่พอมากหลาย
ครับ
เออ
มักหลายตุบมาเลย
ตุบหมดเลย
มันเป็นหนึ่งแสนหาหมื่นบาท บวกกับหมื่นเจ็ดเป็นอะไรเป็นหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
แมน
แม่นว่าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเตี๋ย
แมน
วันนี้พ่อซื้อบาทที่นี่
นั่นล่ะยกกระเป๋าเลยเหมือนมีลิน
หมดบินลินเลย
แสนหกหมื่นเจ็ดพันพอซื้อ
บัด แมนบ่
แมนกันบ่ได้ขายพอกะเจียวไปเลี้ยงฮะพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้เพิ่นให้กำไรแหน่เล็กน้อยพอเสียงกะเสียว
แมนบ่ครับ
เออเพราะว่าพอเสียงหาดีอยู่แล้วพอเสียงอยากไปเที่ยวบ้าน
ครับ
ครับ
อันนี้มันไหนรู้ตั้งตัวแล้วพ่อ
อันนี้ได้ลูกไอ้ไอ้ตัวหนึ่งนี่ตัวสองครับ
ตัวหนึ่งนี่ตัวสอง
ครับ
เอาตัวนี้
แต่ว่าลูกตัวแรกนั่นเพิ่นขายแล้วเด้เพิ่นนั้นอยู่ความดีเพิ่นขายไปตั้งว่าเจ็ดแสนแม่หมูหัน
แมนบ่ครับ อันนี้พ่อตัวเพิ่งบอกดี
บ่บ่ได้ตัวเว้าความจริง
ครับ
เออลูกตัวแรกเพิ่นขายเจ็ดแสนนี่หลี
ครับ อันนี้ลูกตัวที่สองกับลูกตัวแมนวะ
เออ แมน
อ่าลูกตัวลูก
ลูกตัวแรกกับแม่ตัวสองกับแม่อีกแม่เนาะ
โอ้ตัวนี้สูงอะไรพ่อ
สูงร้อยสี่สิบสาม
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม
แมน
นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย
เออ
พ่อจะจะบาทพ่อที่นี่
พ่อกะเสียวกำไรจากหมื่นนี่ล่ะลูก
หมื่นหนึ่ง
แมน
มันจะเป็นอะไรครับหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
แมน
อันนี้คือส่งฟรี
บ่ทงบ่ทงพี่เสียวขารถอยู่
เอาคารถอยู่
เออคือว่ากันกันลงทุนหนวดปันนี่ให้ได้กำไรน้ำเขาจากหมื่นแน่สันดอก
แมนมาครับ
แมน
อันนี้คือกำไรหมื่นหนึ่งเลย
แมนอันนี้เว้าความซื่อบ่ได้ตัว
อันนี้บอกความซื้อบริตัวนะพอเนาะ
แมน แต่ว่าเบาขึ้นตัวเนี่ยกันพอถือเอาไปมองสนามอื่นพอกะสิห้องสองแสนสี่บุญแล้ว
แมนมาครับ
เออ
เอาสิพ่อพอลองจูงไปทางทางคุณมึง วันนี้พ่ออยากขายดีพ่อลองเห็นมันยังไงเบิ้งที่นี่นะครับ
ครับ
เอานะครับ เอาพ่อที่นี่ เออ <laughs> กลางเท้าอีกพ่อ กลางเท้าอีก
กลางขาคนกับตำลงเนาะ
เออนั่นแหละวันนี้พ่อเอาเอานี่ลงยังไงเอาเอาเขาลงยังไงมันมันยังถือว่าผิดหนาพ่อนั่นละนั่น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 
ครับ เห็นบ่หมูหัน
บ่ตกไงเลยพ่อ
ครับตัวว่าไงหูทำได้หมูหัน
พ่อกลางเท้าอีก
กลางขาบ่อีกพ่อกระล้มจนว่ามันตัวพอเห็นหยัง
<laughs>
ตาย
แสดงว่าควายตัวใหญ่
ครับตัวใหญ่ครับ
แม่นบ่
เออคือเบิ่งเอารถแน่นั่นนะโมเมนต์ตัวนั่นเนี่ยหมูหันคือว่าพอสิได้ขายบ่ตามหลักเอาตามที่เฮาไปมองหันมองเหนียวกล้วยเอา
พ่อ ให้แม่นพ่อว่าถือผมนี่ซื้อเลย
แมนกล้วยเนี่ย ฝากกันฝากไปฮอดถาวรฟาร์มในเด้อครับเด้อที่อยู่โคราชที่ต้องการอยากได้ควายงามครับ
ครับ
ควายใหญ่กับถาวรฟันเบิ้งคิดนี่แล้วเบิ้งเอาน้ำพอเสียงเทวดาครับเพราะพอเสียงได้กินสักหน่อย
ครับ
เพราะว่าท่านขายงัวไปเหมือนคอกแล้ว
ครับ
ครับที่กันยังบ้างนะครับสนใจโทรมาหาพอเสียงเด้อถาวรฟาร์มกับนายกเพิ่นครับ
เอา ครับ เอาเบอร์ติดต่อพ่อ
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ดครับ
ผมว่าพ่อได้ขายมือนี่แหละ
ได้ขายแน่นอนครับ
เอาอย่างสีได้พอเด้อรอบนี้ถ้าพ่อได้ขายราคาแพงผมขอค่าเปอร์เซ็นต์พันหนึ่ง
คือเดี๋ยวนี้คันพ่อได้ขายตามนี่เนี่ยพ่อสิให้หมูหันสามร้อยเด้อ
<laughs> เอาสิพ่อ
อะ
ผมบ่ลงคลิปให้ได้อมือนี่
หัว
บ่ลงคลิปให้
มันคือวางจัน
<laughs>
เออ
พ่อได้ขายดีที่พ่อ
เออพอหากินหาอยากนกพอได้ขายอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เอาพ่อขายของผมแน่สิผมจะลงไข่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับหาพี่น้องสนอกสนใจเด้อหาพี่น้องเลี้ยงกล้วยจอยจอยแจแจงัวนั่นน่ะเลี้ยงเป็นปีกับบ่มีลูกสี่เดือนห้าเดือนกับบ่เทิงพี่น้องจะลืมเด้อครับซีเคพอดมิกขันงัวตัวบ่ขึ้นกินแล้วก็ขึ้นควายตัวบ่ขึ้นกินแล้วก็ขึ้นขันพี่น้องเอาให้มันกินแล้วงัวควายขึ้นแล้วได้เทิงแล้วพี่น้องแยกมาบ่มีแนวกินครับปิดบักฮุงมาเอาปลาแดกตาข้อนัวมาตำใส่กันเด้อครับแซ่บอีหลีบ่ได้ตัวที่บอกให้ครับ
พี่นะพ่อสิบ่ได้บอกตัวซื้อปุ๋ยพ่อ
ครับ
นะครับวันนี้เบอร์ผู้ใดอะไรซีเคพอดีคงกับขายนะครับพี่น้องเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับสามห้าสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเอาพ่อกวนละพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พ่อเขาจะบีบเสียสามชายพ่อก่อนนะ <laughs>
ครับ